สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ผมมักพูดคำคำหนึ่งเสมอว่า เราเกิดมาบนโลกใบนี้ แค่ชั่วคราวเท่านั้น ชั่วคราวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ ชั่วคราวบางคนก็ยาวนานมาก เป็นร้อยปี หลายสิบปี แต่ทีนี้การที่เราอยู่บนโลกใบนี้ เราเกิดมาเพราะอะไร เราเกิดมาเพราะเราไม่ได้ตั้งใจเกิดและเราไม่รู้เรื่องหรอกครับ เราเกิดเพราะมีการสืบพันธุ์ แล้วก็เกิดเป็นคนมา ฉะนั้นถ้าเราได้เกิดมาบนโลกใบนี้แล้ว สิ่งที่เราต้องเรียนรู้และอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นก็คือการรักตัวเอง ผมพูดคำนี้บ่อยมากการรักตัวเองเนี่ยตราบใดถ้าเรารักตัวเอง เรามีความสุขกับปัจจุบัน เราเข้าใจสังคมโลกใบนี้ จงเรียนรู้เยอะๆนะครับ มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้ แต่การที่ไม่รู้ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การที่ไม่รู้และไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบน่าเศร้าใจ แต่โจ้ต้องบอกไงว่าฮะสังคมมันพร้อมที่จะเปิดให้เรา ได้ก้าวสู่ประตูมืดดำความชั่วร้ายสีเทาต่างๆ มากมาย แต่ถ้าเราอยากมีความสุขเราเปิดตัวเองให้บวก คิดบวกเข้าไว้เรียนรู้ เข้าใจสิ่งใหม่ๆ ปรับปรุงตัวเอง การรักตัวเอง การเริ่มต้นเรียนรู้ค้นหาสิ่งใหม่ ๆ การพัฒนาตัวเอง นี่แหละครับมันถึงเป็นหัวใจสำคัญมาก สุดท้ายแล้วต่อให้สามีภรรยา พ่อแม่ลูกเพื่อนๆญาติพี่น้องใครๆก็แล้วแต่ ถึงวันเวลาสำคัญจริง ๆ ที่มันจะแตกดับสูญสิ้นสลายแล้วไม่มีใครห้ามใครได้ แต่ถ้าอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วเข้าใจตัวเอง วันที่เราอยู่ชั่วคราวบนโลกใบนี้มันจะสั้นจะยาวมันไม่สำคัญแล้ว มันสำคัญที่ว่าเราอยู่แล้ว เราเข้าใจวันที่เราจากไปเราก็มีความสุข เรียนรู้เปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเอง เข้าใจตัวเองให้มากๆ อย่าลืมนะครับว่า อยู่อย่างไรให้มีความสุข ดีกว่าอยู่ยาวๆและมีความทุกข์ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ